กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ภายใต้แผนงานหรือโครงการที่มีวัตถุประสงค์ เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อให้เกษตรกรมีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่มีความหลากหลายมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาศักยภาพ ความเข้มแข็งในการบริหารจัดการแปลงใหญ่ โดยใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมสมัยใหม่ ต่อยอดด้านคุณภาพมาตรฐาน แปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่ม และเชื่อมโยงการตลาด สร้างโอกาสในการเพิ่มคุณภาพผลผลิต และผลตอบแทนจากการผลิต การลดต้นทุนการผลิต มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืน
สำหรับโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดของจังหวัดสกลนคร เรามีแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการ ทั้งหมด สิบแปด แปลงนะครับ แบ่งเป็น กิจกรรมทางด้าน ข้าว สิบสี่ แปลงนะครับกิจกรรมทางด้านพืช สี่ แปลงนะครับรวม สิบแปด แปลงได้รับงบประมาณคิดเป็นงบประมาณสนับสนุนก็ ห้าสิบสอง ล้านบาทเศษนะครับปีนี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับฤดูนี้พอดีเลยกำลังเป็นช่วง ที่พี่น้องเกษตรกรกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนะครับ กลุ่มก็ได้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณมาจัดซื้อเครื่องเกี่ยวรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับก็จะมีรถเกี่ยวนวดข้าวมีรถแทรกเตอร์รถไถนะครับแล้วก็มีรถ เครื่องอัดฟางนะครับซึ่ง ก็ถามว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้นี่ข้าวกำลังอยู่ในระยะพับพึงนี่ซึ่งเป็นระยะที่เหมาะสมที่ต้องเก็บเกี่ยวนะครับทุกปีที่ผ่านมานี่ก็ต้องรอนะครับพี่น้องเกษตรกรต้องรอเครื่องจักรโดยเฉพาะรถเกี่ยวทำให้ข้าวนี่เกินระยะเวลาเก็บเกี่ยวนะครับก็จะทำให้คุณภาพข้าวที่เกี่ยวได้นี่ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากว่ามันแห้งเกินไปนะครับแต่มาพอปีนี้นี่ถือว่าเก็บเกี่ยวได้ทันนะครับเป็นระยะพับพึงแล้วก็ พอไปตากสีนี่คุณภาพข้าวก็จะดีที่หนึ่งเลยนะครับเพราะนั้นก็ ถือว่าโครงการนี้นี่ไปตอบโจทย์ของพี่น้องเกษตรกรได้โดยตรงนะครับถือว่า นับว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรอย่างยิ่งเลยนะครับโดยเฉพาะของพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดสกลนคร
หลังจากที่เราได้เครื่องจักรกลมาแล้วนะครับเราก็ได้มีการบริหารงานในรูปของกลุ่มนะครับซึ่ง จะทำให้ณตอนนี้ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ ท่านมาที่แปลงนาแล้วก็จะเห็นรถเกี่ยวข้าวนะครับตอนนี้ก็เกี่ยวได้ทันตามฤดูกาลเกี่ยวได้ข้าวที่มีคุณภาพดีข้าวไม่สูญเสียข้าวไม่ตกหล่นสมาชิกพอใจมากนะครับในเรื่องของการใช้เครื่องจักรกลตามโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดนี้นะครับซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากทางกลุ่มนะครับผมก็ขอขอบพระคุณทางรัฐบาลทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือแม้แต่ส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของ โครงการนี้นะครับ
ได้รับจัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนจากทางภาครัฐ ต้องขอขอบคุณทางรัฐบาลที่ได้จัดสรรงบประมาณในส่วนนี้มาให้กับเกษตรกร ให้สร้างรายได้แล้วก็ลดรายจ่ายให้กับ เกษตรกรผมขอขอบคุณมากครับ
พอได้รับเทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาช่วยนะครับ มันก็ ถูกขึ้นแล้วก็ผลผลิตของเราก็ก็ได้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ประหยัดเวลาในการ เก็บเกี่ยวแต่ละครั้งนะครับ เปรียบเทียบกันแล้วก็ตัวนี้เทคโนโลยีใหม่นี่ก็ช่วยเราได้เยอะนะครับ
ทำให้เกษตรกรนะครับได้เทคโนโลยีที่มีคุณภาพนะครับ และก็ ยกระดับของเกษตรกรให้สามารถผลิต สินค้าเกษตรหรือผลิตข้าวนะครับ ให้ มีมาตรฐานมากขึ้นนะครับ
ก็โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับ หลังจากที่เราเกิดปัญหาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ในฤดูเริ่มต้นการผลิต เราก็ต้องรอรถไถ ในฤดูเก็บเกี่ยว เราก็ต้องรอรถเกี่ยว บางครั้งข้าวเนี่ยคุณภาพของข้าวที่มันเสียไปเนี่ยมันเกินเวลาที่จะเก็บเกี่ยว โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ตอบสนองได้ดีนะครับ
ครับสำหรับปีนี้นะครับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีข่าวดีนะครับจากทางรัฐบาลทางกระทรวงเกษตรนะครับได้แจ้งให้หน่วยงานในสังกัดโดยเฉพาะสำนักงานเกษตรจังหวัดกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ แจ้งให้สำนักงานเกษตรจังหวัดดำเนินการ ประชาสัมพันธ์ให้กับกลุ่มแปลงใหญ่นะครับที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการในเฟสที่สองสรุปได้ว่าปีนี้นะครับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกลุ่มแปลงใหญ่ที่เสนอขอความต้องการเข้ามาทั้งสิ้นหกสิบเก้าแปลงก็เป็นงบประมาณรวมประมาณสองร้อยห้าสิบล้านบาทเศษนะครับเป็นงบประมาณที่ทางกลุ่มเสนอขอแนวทางก็ใกล้เคียงกับปีที่แล้วครับ แต่เนื่องจากว่าผลงานจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับกลุ่มแปลงใหญ่ได้รับสนับสนุนเครื่องจักรเครื่องมือต่างๆซึ่งตรงกับความต้องการของพี่น้องเกษตรกรก็เลยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เลยมีกลุ่มที่สนใจเข้าร่วมโครงการเพิ่มขึ้นนะครับในจังหวัดสกลนคร จาก สิบแปด กลุ่มปีที่แล้วปีนี้เพิ่มเป็นเสนอแผนความต้องการ หกสิบเก้า กลุ่มครับ